สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็ได้อยู่ที่วัดห้วยจระเข้นะคะตำบลพระประถมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะค่ะภายในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะคะที่วัดห้วยจระเข้จะมีงานพิธีเททองหล่อพระนะคะและขอเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาร่วมงานเททองกันได้นะคะตามเวลาดังกล่าวนะคะค่ะและภายในวัดนะคะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายโดยเฉพาะหลวงปู่นาคนะคะที่ชาวบ้านแถวนี้นะคะก็เคารพ บูชากันมากเลยนะคะค่ะเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะมาเยี่ยมชมได้นะคะที่วัดห้วยจระเข้นะคะเดี๋ยวความเป็นไปมาในวัดจะเป็นไปมาอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวน้องจิ๊บจะพาท่านสาธุชนนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปกราบนมัสการหลวงพ่อพร้อมๆกันเลยค่ะไปเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนที่ติดตามรับชมรายการทุกท่านในนามของวัดห้วยจระเข้โดยมีพระครูสุจิตกิจจานุกูลเจ้าวาดวัดห้วยจระเข้และพระครูทักษิณานุกิจเจ้าคณะตำบลพระปฐมเจดีย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดห้วยจระเข้ได้มอบหมายให้อาตมาภาพพระอาจารย์อนุชิตสุภัทโทผู้ช่วยเลขานุการเจ้าคณะตำบลพระปฐมเจดีย์ได้มาให้สัมภาษณ์กับทางรายการในวันนี้วัดห้วยจระเข้ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมห่างจากองค์พระปฐมเจดีย์ระยะทางหนึ่งกิโลเมตรโดยมีหลวงปู่นาคปฐมเจ้าวาด เป็นเจ้าวาดรูปแรกของวัดห้วยจระเข้เดิมหลวงปู่นาคท่านจำพรรษาอยู่ที่ วัดพระปฐมเจดีย์ต่อมาในช่วงรัชกาลที่ห้าประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หลังจากที่ท่านได้รับตำแหน่งพระครูประจินทิศบริหารท่านได้เดินทางมาสร้างวัดแห่งนี้ ในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และ สร้างเสร็จในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าในปีเดียวกันหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้เป็นพระเกจิในยุครัชกาลที่ห้าที่ทรงวิทยาคมเป็นอย่างสูงในอดีตท่านได้สร้างพระปิดตาเป็นพระปิดตามหาอุด มีความเชื่อว่า ท่านดำน้ำลงไปจานโดยเนื้อหาการสร้างท่านสร้างจากเนื้อเมฆพัดซึ่งเป็นวิชาการเล่นแร่แปรธาตุของสยามประเทศจะมีเกจิอาจารย์ต่างๆในสมัยก่อนที่มักแสวงหาวัตถุธาตุต่างๆเพื่อนำมาหลอมรวมซัดด้วยว่านยาเพื่อให้กลายเป็นโลหะอันศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่นาคก็เช่นเดียวกันท่านได้ดำเนินการจัดสร้างพระปิดตาเนื้อเมฆพัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้ ร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมาของหลวงปู่นาคกรรมวิธีการจัดสร้างของท่านในยุคนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่ยุ่งยากมาก นอกจากการหลอมรวมเป็นเนื้อเมฆพัดที่มีความเชื่อว่าเป็นเนื้อที่จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของผู้บูชาให้มีความสูงยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ได้ครองพระปิดตาเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่นาคจะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ต่างๆมีความสุขมีความเจริญนอกจากนี้พระปิดตาเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่นาคยังมีความเชื่อว่า จะช่วยให้ผู้ที่ได้บูชานั้นแคล้วคลาดปลอดภัยหรือคงกระพันชาตรีจากพยันอันตรายทั้งปวงนั้นในโอกาสปีนี้ซึ่งเป็นปีที่เป็นปีมหามงคล ทางวัดห้วยจระเข้ได้ดำเนินการจัดสร้างพระปิดตาย้อนยุคเนื้อเมฆพัดหลวงปู่นาคขึ้นในนามชื่อว่ารุ่นสมบัติเจ้าสัว นอกจากนี้จะขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมทำบุญบูชาสั่งจองวัตถุมงคลพระปิดตารุ่นสมบัติเจ้าสัวเพื่อเป็นสมบัติแก่วงตระกูลให้สมดังชื่อรุ่นว่าสมบัติเจ้าสัวก็คือผู้ที่ได้บูชาเนี่ยจะมีสมบัติจนกลายเป็นเจ้าสัว นอกจากนี้ทางวัดห้วยจระเข้ยังมีอุโบสถที่สวยงามสำหรับประกอบสังฆกรรมและให้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์และยังมีวิหารก็คือโบสถ์เก่าที่สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า มีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งจึงขอเชิญชวนทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามากราบไหว้ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดก็จะขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมบุญหรือแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเที่ยววัดห้วยจระเข้ได้สุดท้ายนี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วัดห้วยจระเข้ ขออำนวยอวยพรอาราธนาบารมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์บารมีหลวงปู่นาคบารมีพระปิดตาวัดห้วยจระเข้ ได้อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านญาติโยมสาธุชนทุกคนได้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาละปฏิภาณธนสารธรรมสารคิดหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านสาธุชนญาติโยมทุกท่านด้วยเทอญ